ทุกคน ปล่อยตัวมานานเนาะออกกำลังกายได้2อาทิตย์จากน้ำหนัก53ลดเหลือประมาณ51ตอนนี้ก็รู้สึกว่าน้ำหนักขึ้นแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวชั่งน้ำหนักเลยดีกว่า ทุกคน ขึ้นมาแล้วนะคะ53เห็นไหมเอ่ย เห็นกันไหม เดี๋ยวจะหาว่าโกหก53แล้วจ้า โอเคเดี๋ยว จะออกกำลังกายอย่างเป็นทางการแล้วนะอันนี้ก็คือข้อมูล ของวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ วันนี้วันที่24นะคะ24ตอนเที่ยงคืนเดี๋ยวตอนเช้าจะตื่นมากินโปรตีนนะคะ ไปเจอตัวนี้มาเป็นโปรตีนพืชนะคะ สารสกัดจาก ถั่วนะคะถั่วต่างๆแล้วก็มีกรดอะมิโนเป็นโปรตีน เม็ดนะคะ เป็นแคปซูล เขาบอกว่าเป็นโปรตีนพืชสกัดจากถั่วแล้วก็มีกรดอะมิโนมากกว่า18ชนิดนะคะ ก็เดี๋ยว ออเรนจะมาออกกำลังกายให้ดูแล้วก็จะกินควบคู่ กับเจ้าโปรตีนตัวนี้ มันมีชื่อว่า โบต้าพี เฮ้ยเขาแถมอะไรมามีกิฟต์ด้วยมีกาแฟด้วยนะ มีกาแฟแล้วก็มีกิฟต์ อันนี้จะเป็นโปรตีนนะคะมีรูปของณเดชน์ด้วย นี่พี่ณเดชน์ที่เป็นพรีเซนเตอร์ โอเคเดี๋ยววางก่อน อันนี้เป็นตอนเที่ยงคืนของวันที่ 24เดี๋ยวตอนพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวออเรนจะตื่นมาออกกำลังกายนะคะ เขาบอกว่า เป็นโปรตีนพืชนะคะสกัดจากถั่ว4ชนิดนะคะมีถั่วแดงถั่วดำถั่วเขียวถั่วขาวแล้วก็มีเป็นพวกกรดอะมิโนต่างๆก็ ให้กินควบคู่กับการออกกำลังกายนะคะโปรตีนจะทำให้ ร่างกายเราแข็งแรงก็หรือว่าทดแทนสารอาหารที่เรา ทานพวกเนื้อนมไข่ไม่เพียงพอนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญอย่าลืมควบคุมอาหารนะคะ โอเค เมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วออเรนทำได้ก็คือควบคุมอาหาร แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าอาทิตย์นี้หลังจากนี้เป็นต้นไปออเรนจะทำ3อย่างนี้นะคะ ควบคุมอาหารออกกำลังกาย แล้วก็กินเจ้าโปรตีนพืชตัวนี้นะคะ โปรตีนจากพี่ณเดชน์นะคะ ก็จะกินก่อนออกกำลังกายประมาณ 2 เม็ดเขาแนะนำให้กินตอนท้องว่างนะคะ ก็คือกิน 2 เม็ดก่อนออกกำลังกายนะคะ ทุกคนมาเป็นพยานว่าออเรนจะทำได้ไหม ตอนนี้นะคะ น้ำหนัก 53.1 นะคะ น้ำหนักขึ้นมา 2 กิโลเลยอะเพราะว่าที่ลดไปก็ประมาณ 51 เนาะ 53 ลดลงมา 51 โอเคนี่นะคะ ทุกคนเป็นพยานนะ วันนี้วันที่ 24 ดูซิว่าถ้าออเลนกินเจ้าโปรตีนเนี้ยแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็ควบคุมอาหารน่ะ จาก 53 จะลดเหลือประมาณ 50 หรือ 51 ภายในกี่วัน เป็นกำลังใจให้ออเลนด้วยนะ ดูเด้อ นี่ อุ้ยเนี่ย ฉันจะมีปัญหาตรงนี้มากเลยเธอ ฉันไปกินไก่ กินพิซซ่า ฉันไปกินแบบ ชีส กินแบบ โอ้ย ของมันของทอดของหวานของคาว กินก๋วยเตี๋ยวแบบ กินแบบปรุงเยอะๆ คือแบบ สิ่งที่ได้นี่คือแบบ เฮ้ย เหมือนคนท้องเลยนะ อันนี้ไม่ได้แบ่งนะ นี่คือแบบ ธรรมชาติ อันนี้คือธรรมชาติไม่ได้เบ่ง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาออกกำลังกายกันนะคะ วันนี้ก็นอนแล้ว <laughs> เตรียมตัวนอนก็แค่อยากจะบอกว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ออกกำลังกายกินเจ้าโปรตีนตัวนี้ แล้วก็ควบคุมอาหาร 3 อย่างนี้ดูสิว่า น้ำหนักฉันจะลด ในกี่วัน แล้วก็กี่กิโล โอเค Good night ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ สวัสดีค่ะ